สวัสดีจ้า ยายไหวอันมาอีกแล้ว พุ้นน่ะ เบิ่งน่ะ ได้เบี้ยดอกแค ยายไหวเห็นอันใดก็อยากเป็นตาน่าปลูกไว้กิน อันดอกแคที่เฮาเอาไว้นึ่ง ไว้ลวก ไว้แกงใส่ส้มใส่หยัง ดอกแคที่เพาะไว้เบิ่งน่ะ ยายไหวไปเอาลงใส่ดินงามๆ แล้วก็ได้แก่นบักถั่ว ได้บักบวบ พุ้นน่ะ ยายไหวไปปลูกให้เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ บักบวบ แล้วบักถั่วไฮ่บ้านเฮา นี่ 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 บักถั่วไฮ่บ้านเฮา อันเพิ่นว่าบักถั่วไส้อ่อนน่ะนะ อันเดือน 6 เดือน 7 ค่อยปลูกเด้อยายไหว มันค่อยบ่เป็นมอง ภาษาบ้านเพิ่นนั้นว่ามันเป็นมองให้มันงามโพด ปลูกละลามันค่อยเป็นหน่วยดี ยามเกี่ยวข้าวอีได้เก็บ ว่าซั่นเพิ่นเว้านะ เป็นบักถั่วธรรมชาติ บักถั่วน้ำหมอกนะ ยายไหวอย่าไปเอ็ดลงมึงเครื่องพุ้นน่ะ เครื่องยายไหวเต็มกระตาวะ <laughs> ยายไหวมักปลูกนะ ติดตามชมยายไหวเด้อ วันนี้เด้อ <laughs> ไม่เอาเครื่องใดแท้น่ะ หญ้าก็มี ค่อยมาเสียเอา ต้นดอกแคนี่ใส่มุมได้ดีเนาะ ดอกแค ดอกแคนี่ ดอกแคนี่ยายไหวจะใส่มุมได้ดีเนาะ ดอกแค ยายไหวย้านฮ้อนก็มีหวีพร้อมผู้เด้ <laughs> ผู้น่ะ คันฮ้อนก็ เพราะว่ามันเอา ฟ้ามืดฟ้าสลัวพุ้นน่ะ ยายไหวย้านเป็นลม เพราะว่าย้านมันฮ้อน เอาหวีมาหวีพร้อม ไว้เอาอันเบี้ยดอกแคใส่ อ้อ น้ำมันก็แห้งแล้วเด้ เอาใส่มง มงนี่ดีบ่หดี มันดินใหม่ เฮ้ย เป็นตางามอยู่ดอก เนี่ย ยายไหวเอาใส่ลงเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นดอกแคพื้นบ้านเฮาน่ะ เนี่ย เฮาบ่ได้เอาน้ำมาหดเนี่ย มันซุ่มอยู่ได้ล่ะพี่น้อง ซุ่มดินเหนียวเหนียว ดินเหนียวเด้ ดินเหนียวเด้ นี่บ่แตกว่ะ ยายไหวแล้วบ่ได้เอาหดน้ำ ไปเอาน้ำมาหดก่อนไปหยัง เอาน้ำ ยายไหวแล้วบ่ได้มีน้ำมาหด ลงไปนี่มันเลิกบ่ล่ะหึ เดี๋ยวยายไหวไปเอาน้ำใส่แป๊บเดียว เพราะว่ามันค่อยเอาออกง่าย เพราะว่าย้านมันตาย คัน น้ำก็หลายหลาย เป็นตาสะออนพี่น้อง ยายไหวก็ย้านเด้ ยายไหวลอยน้ำบ่เป็น เออ เอาซุ่มๆ มาสิ มันค่อยคว่ำออกได้ ไปบัดเนี่ย เอาไปใส่ เพราะว่ายายไหวลอยน้ำบ่เป็น <laughs> คันตกนะ สระเลิกๆ น่ะ ลอยน้ำบ่เป็น คันแม่นนั้นก็แม่น เวลาทำมาแล้วเด้ <laughs> เห็นอะไรก็เป็นตาหน้าปลูกพี่น้องเอ้ย ฝนตก แล้วมันซุ่ม มันซุ่ม มันเป็นดิน ดินดำ ดินเหนียวนะ ยายไหวปลูกต้นดอกแคนี่ มีทั้งใบตะเภา มีทั้งดอกใบ อันใดขึ้นนำกันก็ อันใดใหญ่ก็กิน มันออกไหม โอ้ ออกอยู่ ออกอยู่ เนี่ย นี่ เฮ็ดจังซี่บ่ตายเนี่ย คันแน่นอนซะ บ่ตายพี่น้อง เพราะว่าเฮากาใส่พันธุ์ไว้ ยายไหวเห็นอะไรก็เอาดินใส่แล้วก็มีเม็ดมันแล้วเฮาก็เพาะไปอีกก็ได้ คือถ้ามันใหญ่หั่นเฮาก็มาปลูกได้ซะ มันทั้งงามดอก คันดินงามมันบ่ท่าหันบ่ดน มันทั้งงาม หญ้าก็มี หญ้าห่างๆ อันนี้บักถั่วไฮ่อะ อันนี้บักถั่วแระบ้านเฮาเนี่ย กดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อ เท่านี้เลย